ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เรามาที่บ้านหัวขัว หมู่ สอง ตำบลบ้านยางอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมามาเยี่ยมผู้ป่วยเนาะ อันนี้นำน้ำดื่มสิ่งของต่างๆมา อันนี้โยมกำลังขนอยู่มาเนาะ เอาน้ำยี่สิบนะน้ำยี่สิบแพ็คแล้วก็ เอ่อเพื่อมาเยี่ยมผู้ป่วยเนาะผู้ป่วย ป่วยป่วยติดเตียงเตีย
แม่น
ป่วย
แล้วก็ติดเตียงแล้วลุกมาได้เนาะ
ไม่ได้
มันก็ได้
เอาของมาไว้ตรงนี้ก่อน
เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนเออเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว ดูก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามธรรมชาตินั่นแหละ มาดู อันนี้มาทางนี้ เอาโยมมาโยมโยมก็เอาเก้าอี้มาตั้งนั่งตรงนี้โยมเอาเก้าอี้มานั่งเออโยมมานั่งตรงนี้เดี๋ยวจะเยี่ยมผู้ป่วยก่อนเออ อันนี้โยม เออบ่ใส่เสื้อหรอกใส่ธรรมชาตินี่แหละไม่เป็นไรเออเอาตามธรรมชาติ เออตามธรรมชาติ บ่เอาเมียดก็ได้เอาไม่ให้เอาเมียดนี่มา ต้องเมียดกับเมียด
ทำก็ได้
เขาก็ไม่ได้
บ่
เอาเมียดก่อนเดี๋ยวให้เมียดก่อนเนาะ อันนี้ให้เมียดข้างในนี่ข้างล่าง
นี่
นี่นะ
วางมันก็ตก
ใส่เมียดหน่อย ใส่เมียดหน่อยเนาะนะวันนี้เราก็มาเยี่ยมผู้ป่วยผู้ป่วยนี่
เคยยินว่าเขา
เออ โยมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ขอนั่งก่อนเด้อโยมแม่ทอง เอาเนี่ยมา ไอโยมแม่อะไรเนี่ยโยมแม่เนี่ย
ทองไหลจ้ะ
โยมแม่ทองไหลนามสกุลอะไร
อรไทย
โยมแม่ทองไหลอรไทยอายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบสาม
อายุเจ็ดสิบสาม เนาะอยู่กี่คนบ้านหลังนี้
แม่จานหมายมาเยี่ยมเด้อ
สองคน
โยม
สามคน
จานหมายเอา
เออมีสองสามคน
อาหาร
สี่คน
มีสี่คนเนาะบ้านหลังนี้เออโยมแม่ทองไหล อะไรนะนามสกุลอะไรนะเมื่อกี้นี่
อรไทย
อรไทยป่วยมากี่เดือนแล้วกี่ปีแล้ว
โอ้ย
แม่สี่สาม
นี่มองผ่านมา
ป่วยมาสามสี่ปีแล้วเนาะ
มาหลบนี่ได้
เขาหาเบอร์เออซื้อโทรเจ้าของก็บ่เห็น
นอนติดนี่ประมาณหนึ่งปี
เขาบอกอันว่าไม่ไง
เป็นโรคอะไร
มะเร็ง
พอดีก็สิมาบอก
เลี้ยงในปาก
ส่งก็เลยบอกมาให้แม่น้ำ
วันนี้ไปพา เขาก็พา
มะเร็งในในช่องปาก
พามาเบิด
อ๋อ อายมแม่ไหลรับรู้ไหม หลวงพ่ออาจารย์สมหมายมาเยี่ยม รับรู้อยู่เนาะ
เห็นว่าเท้า
หูอยู่รู้อยู่นี่อ่ารู้อยู่
ได้ยินอยู่ว่าจ้ะ
บอกแล้วแล้ว
ได้ยินอยู่ได้เออธรรมดาเด้อ
นิมนต์พระนิมนต์
วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว แล้วก็มาพบมาเจอมาได้ เออดีใจบอ
ตอนคนเฒ่าบ่เคี้ยวหมาก
พระมาเยี่ยม
เราบ่เกี่ยวมาโดนแล้ว
ดีใจพระมาเยี่ยมเนาะวันนี้มาเยี่ยมแล้วก็จะมา
แล้วยกได้บ่ล่ะเรามือแล้วยกได้บ่มือ
ธรรมดาเนาะโยมแม่
ยกได้อยู่
อืมโยมแม่
สาธุเนาะแม่ท้องเนาะ
โยมแม่ทองไหลก็ธรรมดาเด้อ
น้ำตาไหล
เออวันนี้พระมาโปรดนะ มาโปรดก็นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้
ยกมือขึ้นบ่แม่
แล้วก็มีปัจจัย
ยกมือยกมือ
แม่เตยจับแล้วยก
มีปัจจัย
ยกมือยกมือแม่
แน่นั่น
มาให้พันห้าร้อยบาทนะโยมแม่นะ
ยกมือเบิ่ง
ห้าร้อยบาท
เอาก่อนที่จะรับนี่
แม่เตือนไปบ้าง
มื้อนี้บอกแต่น้ำเขาบ่กิน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ อ่าเทศสัจธรรมชีวิตให้ฟัง
ก็เลยเอานมให้เพิ่น
ใส่กลูโคส
อืมสักหน่อยเนาะ
รับเอารับเอาแม่
เออเออ
ก็เอามาให้กินแล้ว
รับเอาซองมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนเอาเลย
มันก็บ่เป็นหยัง
กิน
เดี๋ยวเออโอเคเนาะไม่ต้องไม่เป็นไรดอกให้แกอยู่
ตอนกลูโคสเนี่ยมันจะเป็นอาหาร
ก็เอาอิ่มดีมาส่งให้กินแทนเขา
ธรรมชาติเออ ให้อยู่ธรรมชาติรับรู้โอ้วายได้อยู่
โอน
เออวายได้อยู่
เป็นหลายวันนะ
อ้าว แล้วธรรมดาเด้อโยมแม่เด้อเออดีแล้ววันนี้พระมาโปรดเนาะ
มื้อนี้บ่ดิ้น
ชีวิตของคนเราก็ธรรมดาแหละโยมแม่
มื้อนี้คุยอ่อนแฮงคัก
อายุเจ็ดสิบสามแล้ว ถ้าไม่มีโรคเบียดเบียนก็ไม่ใช่คน
อ๋อกลูโคสที่เฮ็ด
คนก็ธรรมดาล่ะเกิดขึ้นมาก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับ
ซื้อซื้อกลูโคสให้
เอามาให้กินแล้วสองขวดนั่นกินบ่ได้ข้าวหาก
ไป มีเกิดมี เอ่อคงอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาของคนเราเนาะโยมแม่เนาะเอ่อก่อนที่จะดับล้มหายตายจากไปเนี่ยจะ
มันว่าข้าว
เขาหาอันเฟซเธอบ่เห็นมัน
ได้ฟังเทศฟังธรรมจากพระคุณเจ้าก็ยังดี ให้ระลึกถึงพุทธถึงโธเด้อโยมแม่เด้อ
เฟซเก่าเป็นหยังมันมันหลายมันเลื่อนไปมันบ่เห็น มันหลายค่ะ
นอนอยู่ก็ให้ว่าพุทโธพุทโธ ให้ระลึกถึงอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานะโยมแม่นะ เออนอนอยู่เราก็ไม่มีอะไรเรามีสติอยู่เนี่ยสติเราฟัง
แล้วก็บ่ตื่นเลยล่ะ
สติเราก็มีอยู่
หูฟังอะไรนี่สติดีอยู่เรา